สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงระเบิดที่ยูเครนเนี่ยได้ทำการขออเมริกาไปดีกว่านะครับ โดยยูเครนเนี่ยได้ร้องขอระเบิดต้องห้ามที่ถูกแบนไปเมื่อปี สองพันเก้า นั่นก็คือ เอ็ม เค ทเวนตี้ Rockeye หรือว่า Cluster Bomb นั่นเองนะครับผมระเบิดประเภท Cluster Bomb เนี่ยเป็นระเบิดที่ถูกสั่งห้ามนะครับเพราะว่ามันมีความรุนแรงมากเกินไปนะครับผมโดยระเบิด Cluster Bomb เนี่ยจะเป็นระเบิดลักษณะที่ว่าจะมีระเบิดลูกจิ๋วๆเนี่ยถูกบรรจุเอาไว้ใน Cluster Bomb เนี่ยจำนวนมากยิงออกไปอ่ะมันก็จะปล่อยระเบิดลูกเล็กๆออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งแต่ละลูกเนี่ยก็ถือได้ว่าค่อนข้างจะรุนแรงและสร้างความเสียหายได้มากเลยโดยเฉพาะการใช้กับบุคคลเนี่ยนะครับผมแบบว่ายิงไปเนี่ยสามารถจัดการพวกทหารราบอ่ะได้เป็นอย่างดีเลยครับแต่อย่างที่บอกว่าอาวุธนี้เนี่ยมันเป็นอาวุธต้องห้ามนะครับผมมันเป็นอาวุธแบนอ่ะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับการเอาไปใช้แต่ยูเครนเองเนี่ยก็ได้บอกว่าพวกเขาเองเนี่ยต้องการระเบิด cluster bomb นี้ไปก็จริงแต่พวกเขาจะไม่ได้เอาไปใช้ในแบบที่มันถูกสั่งแบนนะครับสิ่งที่พวกเขาต้องการเนี่ยไม่ใช่การนำไปใช้แต่เป็นสิ่งที่อยู่ข้างในมันต่างหากเพราะอย่างที่บอกว่าระเบิด cluster bomb เองเนี่ยมันประกอบไปด้วยระเบิดลูกย่อยๆที่ถูกบรรจุอยู่ภายในจำนวนมากอย่าง เอ็ม เค ทเวนตี้ Rockeye ที่ยูเครนได้ขอไปเนี่ยภายในอ่ะก็จะมี เอ็ม เค หนึ่ง หก อยู่จำนวน สองร้อยสี่สิบเจ็ด ลูกนะครับยูเครนเนี่ยต้องการระเบิดภายในอันนั้นเนี่ยแหละเอาไปใช้กับโดรนนั่นเองนะครับผมโดยการเอามาดัดแปลงแล้วก็ให้ฝูงโดรนเนี่ยกลายเป็นฝูงโดรนปล่อยระเบิดแทนโดยระเบิดภายในเนี่ยก็คือระเบิดอนุพันธ์ย่อย เอ็ม เค หนึ่ง หก Heat ซึ่งระเบิดอันนี้เองอ่ะเป็นระเบิดคุณภาพสูงนะครับผมมีกลไกต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลไกฟิวไฟฟ้าแล้วก็มีครีบที่เสถียรนะครับเหมาะแก่การเอามาใช้ในการเจาะเกราะเป็นอย่างมากก็อาจจะเอาโดรนเนี่ยไปทิ้งใส่ยานเกราะของรัสเซียอะไรแบบนี้นะครับผมก็ถือได้ว่าเหมาะสุดๆไปเลยแต่ตอนขอเนี่ยมันอาจจะเรื่องนึงถูกไหมตอนใช้มันอาจจะอีกเรื่องนึงนะครับพอได้ไปแล้วเนี่ยจะใช้ยังไงมันก็ควบคุมได้ยากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอเมริกาก็ยังไม่ได้ตกลงที่จะให้ไปเพราะมันเป็นอาวุธแบนอ่ะจะให้ไปมันก็ดูไม่ดีสุดๆไปเลยถูกไหมนะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันแหละว่าอเมริกานั้นจะยอมมอบให้กับยูเครนไหมโดยทางอเมริกาเองเนี่ยก็มีจรวดอันเนี้ยจำนวนเยอะมากๆอยู่ในคลังแสงเลยนะครับผมมี เอ็ม เค ทเวนตี้ Rockeye เนี่ยสูงถึง ห้าหมื่น ลูกเก็บเอาไว้เลยนะก็เดี๋ยวคงต้องรอดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้าถามตัวผมเองนะผมคิดว่าอันเนี้ยอาจจะค่อนข้างยากหน่อยแล้วล่ะมันไม่ได้แบบขออาวุธทั่วไปมันขออาวุธถูกแบนนะถูกไหมจะให้เนี่ยก็ยากมากๆแหละครับเดี๋ยวคงต้องรอดูว่าจะพิจารณาออกมายังไงนะทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Politic World จะฟังข่าวอะไรเนี่ยก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับผมบอกแบบนี้เสมอเพราะว่าข่าวช่วงสงครามเองเนี่ยนะครับมันก็มีความเอ็นเอียงอยู่แล้วเลยครับผมมันก็เข้าข้างฝั่งตัวเองกันทั้งหมดนั่นแหละคือความจริงเนี่ยมันอาจจะพูดความจริงออกมาก็จริงแต่มันเป็นแค่ความจริงส่วนเดียวไงมันเหมือนแบบลูกแก้วอะเราเลือกมาเล่าแค่จุดเดียวอย่างเงี้ยแต่จริงมันอาจจะมีอีกหลายจุดเลยก็ลองใช้วิจารณญาณของตัวเองก็ตกผลึกมาดูนะครับยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ และก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับทาง Politic World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูอ่ะก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลกแล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเองหรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมายแล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลยคือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอนอย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลยมีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับแล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน เอ็น เอฟ ที อะไรเต็มไปหมดเลยก็ลองไปดูกันได้ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politic World อ่ะไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ยจ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่ะโอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับโดยเราจะมีสองแบบก็คือหนึ่งเนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์สหนึ่งปีแบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้หนึ่งปีเลยลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ พี โอ แอล ไอ ที ไอ ซี หรือว่า เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับอันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผมแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่างก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับโดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติมหนึ่งไปข้างหลังก็คือ เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ Politic ตามด้วย ดับเบิลยู หนึ่ง นะหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆยังไงในวันนี้รายการ Politic World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ